สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มาแวะแอวหาน้องๆนะแถวสนามกอล์ฟนะครับวันนี้เขาจะตั้งวงกันนิดหน่อยนะครับ นี่ เขากำลัง ทำกับข้าวกันอยู่เนาะครับเนาะ นี่นะครับแต่น้อยนี่เสียดายนะเอาถอดอะไรนี่นะ จะอร่อย น้องๆ
กุ้งในหลุมครับ
โอ้นี่ครับกุ้งลง <laughs> นี่ก็มีนะครับเหล้าขาวก็มีเบียร์ก็มี น้องๆเขาย่างรอ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้กุ๊กเอกวันนี้จะออกล่านี่ <laughs> นี่ก็ลูกเบากุ๊กเอก ครับ วันนี้เขาเอาบรรยากาศแบบบ้านๆอืม กลางตรงกลางน้าเพื่อนนะครับ นี่โอ้เนี่ยตั้งแมงเลยนะครับ อ่าตั้งแมงกระชอน สุดยอดใช้ไฟแบบสีม่วงนะครับ เขาห้องว่าไฟแมงดา <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวไปดูนะครับพอจะได้ก่อนครับแมงจอนแมงกระชอน นี่น้องเขา ใส่หม้อนี้ไว้นะครับ โอ้แมงกระชอนเริ่ม เริ่มจะมีแล้วนะครับสุกนี่โอ้มีเผ็ด <laughs> เขาจักจัน <laughs> นี่นะครับ แมงกระชอน เมนูทอดนะครับน้อวันนี้นะ <laughs> ครับ เก็บบรรยากาศแบบบ้านๆมาฝากครับผม
ให้มันกรอบๆนะครับจะ
ครับ ตอนนี้น้องเขากำลังดู
ต้มนะครับต้มส้มหรือต้มเป็ดนะครับ
อ่าสูตร ต้มอึ่ง <laughs> ต้มข้าว
อ่าครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ
ของชีวิตคนบ้านนอกอยู่นะครับ
ต้มส้มเข่าต้มเป็ด
กำลังหั่น
ข้างลาย
อ่ะยกหน่อย โชว์หน่อย
รสชาติ
เออนี่นะครับกุ๊ก มือหนึ่ง อ่าของสนามกอล์ฟเลยนะครับ นี่นะสนามกอล์ฟวอเตอร์ฟอร์ดโอ้สุดยอด
ลำปางแถวอย่างมีอยู่นะครับลำปางตาก
เออนี่นะครับ เดี๋ยวต้องสักวันจะมาเอาสูตรกิมจินะครับไปฝาก
ครับ อ่ามันจืดหน่อยก็เอามะนาวใส่นะครับ
<laughs> ฮักดองดีๆมันเฮาเนี่ยเนาะ <laughs> ครับเดี๋ยวสักวันจะเอาไปฝากนะครับ สูตรกิมจิ ครับตอนนี้เขาก็มีอีกเมนูนะครับ มาเสริมติดไปก็ลุงเด่นวันนั้นนะครับ กำลังได้ทอด <laughs> อาศัยแก๊ส อาศัยแก๊สเพื่อนบ้าน <laughs> จากสนามกอล์ฟวอเตอร์ฟอร์ดน้องสาวคนสวย <laughs> นี่นะครับมาอยู่แบบบ้านๆวันนี้เราจะมากินแจมด้วยกันสักน้อยนะครับนี่นะครับเครื่องดงเครื่องดื่ม เดี๋ยวเราจะชิมดูนะครับน้องเขาบอกทำสุดฝีมือนี่ผู้ช่วยกุ๊กนะครับ <laughs> แห่งวอเตอร์ฟอร์ด
เติมพริกแหมหน่อยนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ
ครับ เดี๋ยวชิมดูนะครับ
สูตรทำนี่ครับง่ายๆ
แมงจีนูนทอด
ก็ซอย
ตีไปก็ลุงเด่นนะครับกำลังได้ทอด
ไอ้คนจิ้มออกกันนะครับ
<laughs> ทอดสอง อืมทอดกรอบอร่อยนะครับนี่ครับน้องสาวคนสวย ผู้ช่วยกุ๊ก
นะครับ
แห่งวอเตอร์ฟอร์ด ครับ นี่นะครับ กุ๊กเอกนะครับ วอเตอร์ฟอร์ด อ่าคนเก่งเลย มือหนึ่งเลยนะครับ พอดีวันนั้นแม่ยายน้อยก็มาพักนะครับ ที่วอเตอร์ฟอร์ด คนนี้นะครับใครสนใจนะครับ ทำอาหารแบบอิตาเลียนเกาหลีเนาะถูกครับ เออใครสนใจมีพักพวกอยากเปิดร้านอาหารแถวต่างประเทศ ติดต่อมาได้นะครับอ่าน้องเขาก็อยากไปอยู่นะครับเผื่ออนาคตเนาะ ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ก็เอาบรรยากาศ อ่ากินแบบบ้านๆมาฝากนะครับผม ครับแก้มกับแบบบ้านๆเลยนะครับผมครับ
ชอบ
ชอบก็ครับ
ครับ
ชอบก็กดไลค์
ครับ
ใช่กดแชร์นะครับ
และอย่าลืม
แล้วอย่าลืม
subscribe
อ่ะ
นะครับ ครับผมขอครับจากชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
นี่นะครับ
ครับวันนี้มีขากล้องแพ้จงปิดนะครับผม
ลุงจง